น้ำเต้าที่ตัดไปสองวันก่อนนะคะ ก็ยังกินไม่หมดเนาะ แต่ว่าเราจะมาตัดลูกนี้นะคะ ไปเก็บไว้ค่ะ ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวลูกจะแก่ไปซะก่อนนะคะ น้ำเต้าติดลูกอ่อนเยอะนะคะ แต่พอลูกเท่าลูกมะนาวนะคะ ก็จะฝ่อแล้วก็แห้งแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ไม่โตค่ะ ลูกนี้ก็เกือบไม่โตเนี่ย โตอยู่ข้างเดียวนี่ค่ะเนี่ยวันนี้ก็ได้น้ำเต้าหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ถั่วพุ่มนะคะ หกฝักค่ะ แล้วเราก็มีปลูกใหม่แล้วนะคะ นู่นในแปลงนู้นค่ะ อันนี้ถ้าเราไม่เด็ดกินตอนมารดน้ำผักนะคะ ก็จะได้เยอะกว่านี้อยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสวีทชาร์ตนะคะ เมื่อกี้เรามารดน้ำผักอะค่ะ ก็สังเกตเห็นว่าอะไรดำๆนะคะ หนอนค่ะ เผลอไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยมาละ เขามากัดกินที่ปลายยอดนี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้สายแล้วแดดส่องมืดอะ เดี๋ยวเราจะซูม เราก็ว่าอยู่ เออ ทำไมยอดไม่เดิน เดี๋ยวเขากินไว้นะ เดี๋ยวเราจะหยิบมา ตัวเป้งๆเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ยอดเสียหายแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ให้แตกยอดใหม่เนาะ อันนี้ก็โดน อันนี้ก็โดนกินไปแล้วนะคะ อันนี้เสียหายนิดหน่อย นี่เลยค่ะ สาเหตุที่เรามัดต้นผักไว้แบบนี้นะคะ เนี่ย เขาก็จะกางแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมัดไว้เหมือนเดิมนะคะ เก็บตัวหนอนออกแล้วค่ะเมื่อกี้ สวัสดีทักทายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วแฮหรือว่ามะแฮนะคะ ที่ปลูกไว้ในสวนนะคะ บางคนก็กินเป็นนะคะ บางคนก็กินไม่เป็นนะคะ แต่ว่าเรากินเป็นแต่ไม่มีนะคะ ก็เลยต้องหามาปลูกนะคะ อันนี้ก็เดือนเมษาแล้วนะคะ ก็ยังให้ผลผลิตอยู่เลยนะคะ ติดดอกออกฝักอยู่เนาะ เออ รอบที่หนึ่ง รอบที่สองนะคะ เขาก็ติดฝักให้ช่วงปีใหม่นะคะ ซึ่งก็ กินไม่ทันนะคะ ก็จะเป็นฝักแก่นะคะ ที่ติดค้างอยู่บนต้นค่อนข้างเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลผลิตรอบที่สามนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เก็บถั่วแฮได้นะคะ ได้นิดหน่อยเนาะ แล้วก็มีถั่วด้วยนะคะ ถั่วพุ่มค่ะ ก็แปลงเดิมนี่เลยนะคะ เนี่ย ก็ยังติดดอกออกฝักอยู่แต่ว่าเพลี้ย เพลี้ยดำนะคะ มาเกาะเยอะมากเลยค่ะต้นนี้ เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาฉีดเนาะ วันนี้ก็เก็บผักเล็กๆน้อยๆนะคะ กลับเข้าบ้านเนาะ ได้ผักกินกับน้ำพริกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปหาปลาทูนะคะ มาทำน้ำพริกเย็นนี้ค่ะ